เอาละครับขอขยับไปดูภาพนี้ที่คุณชัยฤทธิ์ช่วยส่งมาให้ผมนะฮะ
ครับ
<chuckles> ภาพนี้ครับภาพนี้เดี๋ยวนะนี่เห็นไกลๆก่อนนะซ้ายมือเนี่ยเป็นสถานีบริการน้ำมัน
ครับ
SUSCO แต่ขวามือเข้าใจว่าเป็นโชว์รูมและก็มีป้าย BYD เอ๊ะนี่มันรถไฟฟ้าเบอร์ต้นๆของจีนและของโลกหรือเปล่า ไปจับไม้จับมือกันได้อย่างไรถึงมีโชว์รูม BYD ในสถานีบริการน้ำมันของ SUSCO ครับ
ครับอันนี้ก็ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะฮะเดิมเนี่ย ทาง ผู้บริหารของเราก็มีความเห็นอยู่แล้วว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเรามองวิเคราะห์ธุรกิจกันจะต้องมาแน่นะฮะเราก็อยากไปทำรถไฟฟ้านะฮะ หลายปีมาแล้วอยากจะหันไปทำแต่ว่ามานั่งคิดดูกันแล้วว่าเราไปทำเองก็คงลำบากนะฮะแล้วตอนนี้แบรนด์ที่เป็นผู้นำอยู่ก็เราก็ดูว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
BYD เนี่ยเราศึกษามานานนะว่าเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่จีนและกำลังจะเป็นที่หนึ่งของโลกเนี่ย ก็มาเริ่มทำตลาดที่เมืองไทยถูกไหมฮะแล้วทำตลาดที่เมืองไทยเขาทำตลาดผ่าน ต้องบอกว่าเขามี wholesaler ใหญ่อยู่แล้วคือเลเว่นะฮะ ซึ่งเลเว่เนี่ยก็ต้องการขยายธุรกิจประกอบกับเราเนี่ยรู้จักกันและได้คุยกัน
อืม
นะครับแล้วเขาเห็นว่า SUSCO เนี่ยมีศักยภาพเพราะว่าเรามีทำเล อยู่แล้วนะครับและมีเงินทุนที่เพียงพอก็เลยเริ่มดำเนินการโดยขั้นแรกเนี่ยเนื่องจากเรามาทีหลังนิดนึงเราก็จะได้ อยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองนะครับเป็น Exclusive แต่ตอนนี้เราเริ่มเข้ามากรุงเทพแล้ว นะฮะรูปที่เห็นนี่คือประตูน้ำพระอินทร์ นะฮะตรงประตูน้ำพระอินทร์เข้ามาปุ๊บมีปั๊มน้ำมัน
อืม
SUSCO แล้วก็มี โชว์รูม BYD นะฮะนี่เป็นสาขาแรกเลยที่เราเริ่มเปิดนะครับ แต่ตอนนี้ จากวันนั้นมาเนี่ยถึงวันนี้ตอนนี้เรามีอยู่7โชว์รูมแล้ว อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย5แห่ง
อืม
แล้วก็อยู่อ่างทองแห่งหนึ่งประตูน้ำพระอินทร์อีกแห่งหนึ่ง ที่กรุงเทพนี่อยู่พระราม2นะครับอยู่พระราม9ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลเวสเกต นะครับก็อยู่ในกรุงเทพหมดเลยและอีกอันหนึ่งก็พูดไปคุณยุทธนาอาจจะงงนะ อีกตัวอยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะ อยู่ในปั๊มปตท.
ที่ไหนครับ ปั๊ม
วิภาวดี
ปั๊มปตทวิภาวดีเหรอฮะ
ครับ
บุกถ้ำเสือเลยเหรอ
อันนี้เป็นความร่วมมือกันดีกว่าผมบอกมันไม่ได้เป็นศัตรูไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะฮะมันไปด้วยกันได้อยู่แล้วครับ
เออ
ผมไม่ได้ส่งรูป
นะแล้วยอดขาย work ไหมเป็นยังไงบ้างครับขายรถไฟฟ้า BYD เนี่ย
โอ้ผมบอกว่าต้องอาศัยอย่างที่ผมบอก SUSCO พยายามหาพันธมิตรที่แข็งแรงนะครับ BYD เขาเป็นแบรนด์ที่ strong มากนะฮะ ยอดขายนี่ก็ถ้าในเมืองไทยเนี่ย BYD ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งในแง่รถไฟฟ้านะฮะมี market share ประมาณสัก 50-60% ของรถไฟฟ้านะครับ
อืม
SUSCO เนี่ยตอนนี้ถือโชว์รูมอยู่ประมาณสัก 10% ของ BYD นะครับ
อืม
ก็เราก็ยอดขายประมาณ 10% ของเขาอะนะฮะเขาขายเท่าไหร่เราก็เอา
ครับ
10% แล้วกันสมมติเขาขาย 5,000 เราก็ขาย 500
อืมนะ
ประมาณนี้ตัวเลขง่ายๆนะฮะแล้วก็ติดตามกันจะเป็นตัวเลขอย่างนี้ไปเพราะเราปีหน้าเนี่ยเราจะขยายโชว์รูมอีก3แห่ง นะฮะ
ครับ
ในเมืองก็ไปอยู่กับปั๊มซัสโก้อีกในเมืองอยุธยา
ผม
แล้วก็ประชาอุทิศก็อยู่ในปั๊มซัสโก้อีกนะฮะ
เออ อา
ครับแล้วอีกแห่ง
แต่อาจจะเห็นแวบๆในปั๊มปตทสาขาอื่นอีกหรือเปล่าไม่รู้ <chuckles>
อ๋อคงมีตัวนี้ตัวแรกและตัวอื่นก็คงต้องคุยกันแต่ว่านะฮะเราก็พยายามเน้นในปั๊มของเราแหละจริงๆนะฮะแต่ตัวนั้นต้องบอกว่าทำเลดีมากแล้วก็ได้รับความ
นะ
ร่วมมืออย่างดีนะฮะก็เลยไปเปิดอยู่บนวิภาวดีเลยก็
ครับ
วิภาวดี 62ครับ
ครับ ครับผมใช้คำว่ายังไงครับ SUSCO เป็น Sub Dealer ของ BYD หรือเปล่าผมต้องพูดยังไง
คืออย่างนี้ครับ BYD เขาตั้ง main dealer ใช่ไหมแต่เขาเป็นเหมือน wholesale นึกออกไหมเหมือนโรงกลั่นเนี่ย
อาๆ
ก็ขายน้ำมันของเราก็เป็น dealer จากเนี่ยตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะฮะ ซึ่ง dealer มีไม่เยอะอย่างกรุงเทพเนี่ยมีอยู่5รายเท่านั้นเองครับ
ครับ
แล้วก็ต่างจังหวัดก็มีกันแล้วแต่จังหวัดเป็นภูมิภาคไปก็
อา
exclusive เลยนะฮะต่างจังหวัดนี่ใครอยู่เชียงใหม่ก็ได้เชียงใหม่เลยอะไรเงี้ย
อืม นะตกลงใช้คำว่า dealer ของ BYD ใช่ไหมผมต้องใช้คำนี้ใช่ไหมใช่ไหม
dealer ของเลเว่ถ้าเลเว่เมืองไทยก็ dealer BYD ได้ครับเพราะ
อาโอเค
BYD เขา appoint เลเว่เป็น dealer ใหญ่เป็น wholesaler ผมพูดงั้น
ครับนะตกลงขายดีใช่ไหมคุณชัยฤทธิ์
โอ้ขายดีครับก็ต้องบอกว่าถ้าดูในงบเรานะอันนี้พูดได้เพราะมันออกไปแล้วงบไตรมาสเราเริ่มขายจริงๆประมาณเดือน6เดือน7นะครับก็เดือน
ไตรมาส 3
ไตรมาส3เนี่ยจะไปเห็นอยู่ในงบเลยขายไปประมาณ700กว่าล้านบาท
อืม
นะฮะก็คือ700กว่าคัน นะฮะ700กว่าคัน
อืม
ส่วนที่
ตามเป้าไหม ตามเป้าไหมครับ
เป้าครับดีกว่าเป้าด้วยนะครับ
นะ
เดือนที่เหลือเนี่ยก็เป็นไปตามเป้าเลยผมต้องบอกว่าดู
ถ้าอย่างงั้น
Market Share ตามที่ว่านะฮะถ้า BYD ยอดยังขึ้นเนี่ยเราขึ้นด้วยอยู่แล้วเพราะมันเป็นไปขนานกันไปเลยครับ
ครับถ้าอย่างนั้นให้คุณชัยฤทธิ์ช่วยวิเคราะห์ซะเลย นะแนวโน้มการเติบโตของ EV car ในต่างประเทศจะเป็นยังไงและบ้านเราจะคล้ายๆกันไหมหรือจะมีอะไรแตกต่างกันออกไปอีกไหมครับสำหรับการเติบโตของ EV car
ครับก็ผมเรียนว่า EV ทั่วโลกเนี่ยมีมาหลายปีแล้วเราคงได้ยินนะแบรนด์ดังๆที่มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งก็ ขาดทุนมาตลอดก็เริ่มจะมีกำไรนะตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งมานานเลยนะแต่ตอนนี้ BYD ขึ้นแซงแล้วนะครับแล้วก็มี
อืม
ทั่วโลกเนี่ยเขาวิเคราะห์กันว่าภายถึงปี30เนี่ยนะจากปีนี้ถึงปี30เนี่ย รถยนต์ไอซ์เนี่ยก็จะลดลงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะขึ้นมากิน Market Share ประมาณ 30% 20-30% แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไปเร็วกว่านั้นนะ
ครับ
<laughs> อย่างประเทศไทยเนี่ย ปีที่แล้วนะประเทศไทยรถยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียน 4,000 กว่าคันนะครับ ปีนี้มาถึงเดือน9เนี่ย
ครับ
40,000 กว่าคันแล้วเกือบ 50,000 คัน
โอ้โฮ10 เท่า
เติบโตประมาณครับเกือบ800 กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมเรียนถ้าปรับตัวเลขนี้800 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วประเทศไทยเนี่ยจริงๆภายในปี 30 plan จะมี กี่คันนั้น1.2 ล้านหรืออะไรประมาณนี้ผมว่ามีเยอะกว่านั้นนะฮะ
อืม
120,000 คันเนี่ยมีเยอะกว่านั้นแน่นอน
ครับ
นะฮะ เพราะว่าปีนี้ผมว่าถึงสิ้นปีนะเดี๋ยวรอมอเตอร์โชว์ มอเตอร์เอ็กซ์โปเนี่ยก็น่าจะมียอดเพิ่มเข้ามาอีกผมว่าปีนี้น่าจะจบกันประมาณ
อา
60,000 คันในรถยนต์ไฟฟ้าที่รถยนต์ไฟฟ้า 100% เลยนะครับแล้วก็เป็น BYD เนี่ย ประมาณ 50%
อืม
ก็ 30,000 คัน นะฮะก็ต้องคิดสัดส่วนไปแล้วกันผมไม่ต้องลงไปมันก็เป็นสัดส่วนไปส่วนปีหน้าเนี่ย
ครับ
BYD Plan เข้ามา อีก4รุ่น นะตอนนี้มีอยู่เมืองไทย3รุ่นแล้ว Atto Dolphin แล้วก็ Seal ถูกไหมนี่เป็นซีรีส์สัตว์ทะเลเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีซีรีส์อื่นเข้ามาครับ
อืม อืมโอ้โฮเตรียมนะอย่างบอกปีหน้าอย่างน้อย4รุ่นนะเนี่ย plan ออกมาแล้วนะ
ครับ เนี่ยที่เราชอบเขาคือเขาเป็น
นะ
dynamic นึกออกไหมเขาพยายาม capture ทุกตลาด เขาพยายามเข้ามาตลาด mass ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆเข้าตลาดเก็บตลาดให้หมด เพราะถ้ารถยนต์ออกมาโมเดลเดียวขายทั้งปีผมว่ายังไงยอดมันก็ทรงๆอ่ะนะฮะมันไม่มีทางเพิ่มอยู่แล้วครับ
ครับ ครับทีนี้นิดนึงนะก่อนจะไปถามว่าตกลงแล้วรถสันดาปต่อไปจะสูญพันธุ์ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเป็นคำถามต่อๆไป นะนะขอกลับมาที่เรื่องของการแข่งขันก่อน รถไฟฟ้าเขาบอกว่าโอเคตอนนี้ BYD มาแรงเลยแต่ใช่ว่า Tesla จะยอมแพ้ง่ายๆ และใช่ว่าจะมีรถไฟฟ้าสัญชาติจีนเจ้าเดียวซะเมื่อไหร่เดี๋ยวเจ้าใหม่ก็ต้องเข้ามาถ้า BYD ขายดีอ่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติของการค้าอยู่แล้ว นะมันจะแข่งกันแรงแข่งกันเดือดไหมทั้งสัญชาติจีนด้วยกันและทั้งจากเทสลาด้วยคุณชัยฤทธิ์วิเคราะห์ไงครับ
ครับ คือแข่งขันกันเดือดแน่แต่ว่าถามว่าแข่งกันเดือดรถไฟฟ้าเนี่ยดีนะเพราะส่วนใหญ่เนี่ย Market Share เนี่ยมันจะไปเกณฑ์มาจากรถยนต์ที่เป็นไอซ์ด้วยหรือเครื่องยนต์สันดาปด้วยนะฮะมันยิ่งมี Ecosystem มากๆคนยิ่งมั่นใจถูกไหมคุณยุทธนาก็จะมั่นใจเฮ้ยเดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยมีมาหลากหลายยี่ห้อมันก็จะดึงจากนั้นนะเข้ามาเยอะแต่ผมว่าถามว่าเขากลัวไหม
อืม อืม
BYD กลัวไหมเรากลัวไหม ผมก็คุยกับเขานะเขาบอกว่าก็ที่จีนน่ะเขายังเป็นเบอร์หนึ่งเลยอ่ะ แล้วคู่แข่งพวกนี้เขาเจอมาหมดแล้วที่จีนน่ะเขาบอกการตลาดยังไงเขาก็รู้คุณจะมายังไงเขาก็รู้
อ๋อ เออ
นะฮะแล้วเขาชิง
อืม
step ที่ดีกว่าคือเขามาตั้งโรงงานประกอบในเมืองไทยแล้ว
อืม
ซึ่งคาดว่าปลายปีหน้าหรือกลางปีหน้าเนี่ยก็จะเปิดดำเนินการแล้วคราวนี้การตอบสนองกับตลาดเขาจะง่ายขึ้น
ครับ
คือมีโมเดลอะไรไม่ต้องรอส่งมาจากจีนแล้วเขาสามารถทำที่นี่ได้เลยแล้วมันเป็นพวงมาลัยขวาเลย นะฮะนี่คือจุดประสงค์เลยที่เขาอยากใช้เมืองไทยเนี่ยเป็นฐานใช้ในประเทศและส่งออกด้วย
อืม
นะฮะผมบอกว่าคู่แข่งอื่นเนี่ยมาช้าอย่างผมไม่เอ่ยอย่างอีกมาอันนึง
ครับ
ไม่มีศูนย์บริการเลยอย่างเงี้ยเขามีศูนย์บริการตอนนี้เป็นร้อยแล้วนะ BYD ทั่วประเทศเนี่ยปีนี้128แห่งแล้ว ปีหน้าก็แพลน200แห่ง
อืม
นะฮะ
ครับ
เราก็เติบโตไปตามนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าการแข่งขันมีเหมือนน้ำมันเนี่ยผมบอกว่าผมเจอน้ำมันหนักกว่านี้ผมก็ยังสู้เลย รถไฟฟ้านี่ผมมีพี่ใหญ่ backup อยู่เนี่ยผมสู้เต็มที่นะฮะต้องเรียนอย่างนั้นเลย
อา
แม้เรามี
คุณใช่ครับ
back
นะคือต้องดูว่าเขาไม่เพิ่งมาแข่งกันเขาก็แข่งกันตั้งแต่ในบ้านเขาแล้วเพราะฉะนั้นจะตามออกมาแข่งนอกบ้านเนี่ยมุกคงไม่ได้แตกต่างกันเท่าไรหรือว่าเคยรู้มือกันมาบ้างแล้วนะในมุม BYD นะครับ
ครับ ถูกครับ ครับใช่ฮะและตัวอีกตัวที่ดังๆเขาก็แข่งที่จีนเหมือนกัน
อา
แต่ผมเห็นข้อดีเขาอย่างหนึ่งนะเขาไม่แข่งลดราคา
ครับ อืมอืมๆ
ส่วนใหญ่คนอื่นสู้ไม่ได้ก็ลดราคาถูกไหมฮะ
ครับ
ถามว่า cost เขาก็ต่ำอยู่แล้ว BYD เพราะจำนวนเขาผลิตเยอะถูกเขาขายเดือนหนึ่ง 300,000 กว่าคันทั่วโลกเขา cost เขาต่ำอยู่แล้วเขาไม่อยากไปเล่นเป็น
ครับ
red ocean อะไรอย่างนั้นนะครับ
นะครับคุณชัยฤทธิ์ผมได้ยินเสียง นะของคนที่ยังไม่ได้ซื้อรถ EV car ที่เขาคุยกันอ้าวไม่ซื้อเหรอบอกซื้อได้ไงเนี่ยดูข่าวเห็นจอดเป็นสุสานเลยเพราะว่า EV car มันก็เหมือนกับอุปกรณ์ไอทีอะมันหมดอายุเร็วรีบซื้อเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะมีนะรุ่นใหม่ออกมาชาร์จทีเดียววิ่งได้1,000กิโลมาซื้อตอนนี้ชาร์จทีเดียววิ่งได้ไม่กี่ร้อยเองรอหน่อยก็แล้วกัน พฤติกรรมผู้บริโภคในการจะตัดสินใจซื้อ EV เนี่ยที่คิดแบบเนี้ยต่อไปจะเปลี่ยนไปไหมหรือเขาคิดถูกแล้ว
ผมว่าต้องเปลี่ยนเพราะว่าณตอนนี้นะ ทาง BYD ก็ตอบโจทย์พวกนี้ไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะเพราะว่ารถ BYD ที่ขายทุกรุ่นทุกคันเนี่ย รับประกัน แบตเตอรี่8ปี นะฮะ
อืม
160,000 กิโล8ปีนี้ไม่ต้องอะไรเลยนะทางเราซ่อมให้ทุกอย่างเลยไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นซื้อรถวันนี้ อีก กี่ปีไปเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมนะอีก8ปีแล้วแบตเตอรี่เนี่ยได้ทดสอบมาแล้วนะฮะวิ่งไป
อืม
160,000 กิโล continuous เลยนะ4เดือนเนี่ย
อืม
แค่ loss ไปไม่ถึง 10% เลยนะฮะ แสดงว่า10ปีเนี่ย8ปีเนี่ยสบายๆอยู่แล้ว ส่วนต่อไปจะมีเทคโนโลยีมาอะไรมา
อืม
เราก็ใช้ของเราได้โดยไม่เดือดร้อนอยู่แล้วจะวิ่งไป1,000 กิโลไม่รู้จะวิ่งไปไหนนะฮะผมว่า500 600 กิโลนี่ก็เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าไปเมืองใกล้ๆเนี่ยได้อยู่แล้ว และอีกหน่อยที่คุณยุทธนาบอก
อืม
infra มันมากขึ้นถูกไหมจุดชาร์จมีมากขึ้นเราก็ชาร์จได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะ
อืม นะ เพราะฉะนั้นอีกจุดหนึ่งราคาตกเร็วรีบซื้อเนี่ยเดี๋ยวราคาตกรออีกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเพราะรุ่นใหม่มารุ่นเก่าก็ต้องราคาตก EV car มันเป็นอย่างนั้นไหม
จริงๆต้องบอกว่าราคามันไม่ตกแล้วเพราะราคาเนี่ยเขามาค่อนข้าง competitive อยู่แล้วนะผมบอกราคาที่เราจะเห็นเทียบกันเนี่ย ไม่อยากไปพูดถึงรถ <laughs> รถค่ายอื่นนะจะเห็นราคาโอ้โหราคาขนาดนี้ทำไมยี่ห้ออื่นขายกันบางทีเท่านึงบางทีแพงกว่ากัน
อา อา
30-40% นะฮะเราเลยมาดูต้นทุนรถจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรมากนะแบตเตอรี่ถูกไหมฮะที่เป็น
อืม
cost ใหญ่แล้วก็ไอ้เปลือกข้างบนซึ่งเป็นประตูเป็นอะไรพวกเนี้ย แล้วเหมือนราคาเนี่ยมัน ไม่นั่นหรอกฮะมันอยู่ประมาณอย่างนี้อยู่แล้วถือว่า
อืม อา
ยุทธนาเคยเห็นแล้วครับซื้อรถคันมันเริ่มเป็นคันละ600,000
ครับ
กว่าอย่างเงี้ย รถซีดานวิ่ง5
เออถูกนะ
วินาทีราคา1.3 ล้านนะซุปเปอร์คาร์นะฮะ20 ล้านนะถึง 5 วินาที0
อา
ถึง 100
อืม
นี่เป็นออโต้รุ่นขายดีเลยครับ
นะ คุณ ครับคุณชัยฤทธิ์แตะเรื่องแบตเตอรี่ก็ดีแล้ว เขาบอกว่าแบตเตอรี่แพงเหลือเกินต่อไปแนวโน้มมันจะถูกลงไหมแบตเตอรี่เนี่ยรถ EV อะ
ผมมีโอกาสถูกลงอยู่แล้วฮะอย่าง BYD เนี่ยเขาก็เป็นคนเขาเติบโตมาจากแบตเตอรี่อยู่แล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ให้
ครับ
ผู้ประกอบรถยนต์รายอื่นด้วยนะฮะแล้วเขาก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาตลอดเวลา นะฮะเขามี engineer เนี่ยที่ดูแลเรื่อง research นะคุณยุทธนาไม่เชื่อผมไปโรงงานมาแล้ว มีอยู่ 60,000 คน
เออ
ดูแลเรื่อง R&D อย่างเดียวเลยเพราะเขาพยายามจะเป็นอยากเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ฮะเบอร์หนึ่งในเรื่องรถไฟฟ้านะฮะผมต้องบอกไอ้สันดาปเราก็มีเจ้าหนึ่งเขาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนี่เขาเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องรถไฟฟ้า
อืม ครับ นะแล้วต่อไปคุณชัยฤทธิ์ว่าการซื้อรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนเราซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งไหม มันจะคล้ายๆกันไหมต่อไปอะ
ก็ คงไม่คล้ายขนาดนั้นก็คงต้องเลือกกันนะฮะถูกไหมฮะแต่ว่า
อาๆ
สบายใจได้ก็คือซื้อไปเนี่ย ที่บอกว่าห่วงว่ารถมือสองจะราคาตกนี่จะลองนึกนะถ้าเราซื้อไปใช้ไป4 ปีแล้วขายเนี่ยมันมีวารันตีตั้ง4
อืม
ปีอ่ะ คุณต้องกลัวอะไรราคามันก็ทรงได้ไอ้ที่ผ่านมาที่มันลงเยอะเพราะว่ากลัวซ่อมไงฮะรถที่ส่วนใหญ่ที่มันลงเพราะว่าซื้อไปพอรถใช้ไป
อืม
4-5 ปีเอ๊ะเดี๋ยวรถเสียแล้วใครจะซ่อมอ่ะราคาค่าซ่อมจะเป็นไงไม่มีใครรับผิดชอบแต่
อืม
BYD นี่รับประกัน8 ปี
ครับ นะ
ครับ
เอาละนี่คือสิ่งที่ส่วนหนึ่งของความกังวลของคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน <chuckles> ไปใช้ EV car นะ ดังนั้นครับ เป้าในการจะสร้างยอดขายและรายได้ จากการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถไฟฟ้า BYD ของ SUSCO เนี่ย แผนไว้ยาวไหมตั้งเป้าไว้สูงไหมนะวางเอาไว้ยังไงบ้างคุณชัยฤทธิ์ครับ
แพลน ก็ต้องบอกว่าเราก็ plan ว่าอันนี้เป็นหนึ่งธุรกิจขาใหม่ของ SUSCO เลยนะฮะซึ่ง จะมาแทนรายได้ส่วนหนึ่งจะมาแทนในส่วนที่เราขายให้ไซโนเปกไปครึ่งหนึ่งถูกไหมฮะรายได้เราจะหายไปส่วนหนึ่งตรงเนี้ยมันจะมาแทนเลยภายในปี2
อืม
ปี นะฮะรายได้ตรงนี้ครับซึ่งเราก็ plan อย่างที่บอกปีนี้แค่ไตรมาสแรกก็700 กว่าล้านเรา plan ไป มากกว่านั้นเยอะนะแต่ไม่อยากบอกตัวเลข
อ่า
นะก็คงหลายพันล้านผมต้องบอกเอาหลายพันล้านเลยแล้วกันขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าไปไม่ได้เป็นการเพ้อฝันนะเราไปดูตามตลาดที่มันเติบโตด้วย
ปะ
คือตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามันเติบโตด้วยอยู่แล้วแล้วเราก็เกาะกับกระแสซึ่งเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งอยู่แล้วยังไงแบรนด์เบอร์หนึ่งก็ต้องขายดีที่สุดอยู่แล้วนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบที่เรามาคิดครับ
ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยไม่ใช่เล่นเลยนะ <chuckles> สำหรับเป้าที่ตั้งไว้สำหรับรายได้จากการเป็น dealer ให้กับ BYD แล้วถ้าเทียบกับต่อไปนะต่อไปถ้าเทียบ
ครับ
รายได้จากสถานีบริการน้ำมันซึ่งต่อไปอาจจะมีรายได้จากการขายของและขายบริการในสถานีมากกว่าขายน้ำมันก็ได้กับรายได้จากการเป็น dealer ให้กับ BYD ต่อไปมันจะสูสีกันไหมมันจะใกล้เคียงกันไหมครับ
คือผมเรียนที่เรียนไปตอนแรกอะปั๊มน้ำมันมันยังไงมันเป็นธุรกิจซึ่งมันรายได้มันเยอะอยู่แล้วนะฮะอย่างปีที่ผ่านมาเราก็ขาย
สำหรับ Susco อา
30,000 กว่าล้านอยู่แล้วส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ค่อยๆโตขึ้นเราคิดว่ามันจะมา1ใน3แล้วกันผมบอกเอาคร่าวๆประมาณ1ใน3คงมาแทนมาแซงยังไม่ได้นะในช่วง
ครับ ครับ
3-4 ปีเนี่ยแต่ไม่แน่นะลองเทอมไปก็ไม่แน่นะฮะแต่ 3-4 ปีเนี่ยก็คงประมาณ1ใน3ของรายได้ของ
อืม ครับ
SUSCO ที่เข้ามาครับ
ครับคุณโชต้า
แต่ผมจะฝากนะ ครับ
ครับเชิญคุณชัยฤทธิ์ต่อ
คือถ้าใครไม่เคยใช้รถไฟฟ้าลองไปขับดูนะผมไม่ได้ ผมเชียร์เลยบอกลองดูถึงแม้จะเสียลูกค้าน้ำมันไปแต่ผมก็ได้ลูกค้ารถไฟฟ้ามาเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรได้ทั้งสองขา <laughs> ลองขับดูนะมันใช้ได้ดีจริงๆครับ
คุณโชต้าถามว่าเนี่ยฟังอยู่ครับ ไม่ทราบว่า SUSCO เนี่ยจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่นะครับที่ผมบอกเรามีโชว์รูมต้องบอกว่าตอนนี้เรามีโชว์รูมเยอะที่สุดของ BYD นะฮะจำนวนโชว์รูมเรามีเยอะที่สุดประมาณ
อืม
10% นะฮะทั่วประเทศก็ตอนนี้100กว่าแห่งเราก็มีประมาณ 7-8 แห่งนะครับแล้วปีหน้าเราก็ขยายอีกไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ
ครับหมายความว่าอาจจะเป็นโชว์รูมให้กับ EV Car เจ้าอื่น ได้อีกด้วย
อ๋อไม่ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ผมเรียนเลยตรงนี้
เจ้าเดียว
เจ้าเดียวครับ
ต้อง BYD อย่างเดียว
เราไปกับคนไหนครับเราไปกับคนไหนไปคนเดียวเราไปกับเบอร์หนึ่งแล้วเราไม่อยากไปกับเบอร์อื่นแล้วนะฮะเราตัดสินใจลงมาแล้วครับอันนี้สำคัญเลย
คุณโชต้าครับตกลงเจ้าเดียวนะฮะ <chuckles> คุณชัยฤทธิ์บอกเจ้าเดียว
<laughs> ครับ
ไปกับเบอร์หนึ่งคือ BYD แล้วนะครับคงจะไม่ไปจับมือกับคนอื่นนะครับ
ครับ ครับ
นะ และนี่คือครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป็นเป้อเนกประสงค์แบบหูรูดครับมีทั้งหมด3แบบ สนใจสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับมีทั้งสิ้น3แบบนี่คือแบบที่1สุขกาย สุขกายสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าครับ สื่อถึงอายุยืนมีความหมายถึงสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์มีอายุยืนยาวครับ แบบที่2ครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด แบบที่2 MP สุขใจ เป็นรูปนกกระเรียนคู่ สื่อถึงความรักครับนกกระเรียนคู่สัญลักษณ์แห่งรักแท้เป็นความรักความผูกพันเพราะนกกระเรียนจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่แยกจากกัน นอกจากนี้ครับยังหมายถึงให้อายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานราบรื่นเป็นไปด้วยดีและส่งเสริมนะการเรียน นะให้ได้ผลการเรียนที่ดีด้วย นี่เป็นแบบที่2 MP สุขใจนะครับ แบบที่3ครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูปแบบที่3 MP สุขทรัพย์ นะดูเผินๆเหมือนตู้ปลาครับ จริงๆเราต้องการสื่อนะครับเป็นความหมายที่ดีอีกความหมายหนึ่งนะครับ MP สุขทรัพย์ปลาคราฟ8ตัวสื่อถึงความร่ำรวยครับ ปลาคราฟเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ได้กำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ซึ่งหมายรวมทั้งการลงทุน ด้วยนะครับ เมื่อรวมปลาคราฟด้วยกัน8ตัวจึงหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยเงินทองโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่คือแบบที่3ถ้าชอบทั้ง3แบบ ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเลือกแบบไหนดีแล้วก็ชอบทั้ง3แบบเชิญครับ นี่เป็นเซตเลยสั่งครบเซต สุขกายสุขใจสุขทรัพย์ ในราคาพิเศษเพียง699สินค้าพร้อมส่งสั่งได้แล้ววันนี้เป้พรความสุขนะครับ สั่งครบเซต3ใบ3แบบราคาพิเศษ699พร้อมรับถุงพรความสุข1ใบ จัดส่งฟรีครับ นะสุขใจทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับ นะต้อนรับในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านจะได้นำเอากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยนะไม่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับตัวเองคนในครอบครัวคนรอบข้างที่เรารักญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่ท่านปรารถนาดีด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็ เชิญได้เลยสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ